ไปเป็นเมียคนอย่างพระองค์ท่าน หม่อมฉันไม่เป็นหรอกเพคะหนีไปได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนสิจ๊ะ จะรีบไปไหนล่ะไม่เอาค่าตัวเหรอ
น้ำเพชรจ่ายแล้วเพคะ
ดูแล้วเนี่ยหัวแข็งมาก
เอาไงดีพระองค์ท่าน
หวานล้อมแล้วก็ไม่ฟังสงสัยต้องเล่นของซะแล้ว
อุ๊ยจริงไหมเนี่ย
เออ
มีของเหรอ
ตื้อไม่หยุดเลยเนี่ย
ของอันเดียวกับพ่อมนรักเนี่ยแหละ
เหรอ
เดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นบุญตา
อยากเห็นจังเลย
ระวังตัวให้ดีนะจ๊ะน้องกาลเกต เพราะว่าพี่เนี่ย จะปล่อยของแล้ว
ฝ่าบาทก่อนที่จะปล่อยของเล็งให้ดีพี่ค่ะ
อะไร ทำไมอ่ะ
เล็งคนหน้าระวังจะไปโดนอีตัวหลัง
คนนี้ ต้องใช้ณเมตตา
และคนนู้น
แต่คนนู้นเนี่ย ไม่ตะปูก็หนังควายหรอวะ
ขายของเขมรเลยเว้ย
เปรียบตัวข้านี้ดังศรพระรามยิงปากกลางใจ
พระสอน
ผู้ใดก็ตาม ต้องลงมนตราจนไม่อาจห้ามดวงใจ ให้ไปจากฉัน แม้ยามหลับไหลยังครั้งหนึ่งหา นอนตื่นลืมตาร้องไห้ครวญครัน เรียกหาแต่เพียงชื่อฉัน ศรพระรามปากกลางใจพลัน นะจง เมตตา
หลงแล้วยิ้มขนาดนี้
โอม เพียง
อุ้ย
เฮ้ย
เป่าอีกสิไหมคะ
อันนี้โดนของยังวะเนี่ย
ไม่ใช่แล้วคาถาเราเสื่อมมาดิ
แต่กูโดนตบนะ
ก็นั่นไงล่ะ
เขาตื้อไม่หยุดเลยเนี่ยพี่ทำยังไงล่ะ
จงรับรักขวัญฟ้า เถิดนะน้องการะเกด
ถอยไปได้แล้วเพคะ หม่อมฉันทำขนาดนี้แล้วเนี่ย
ถึงพี่ล่วงเกินทางเพศไม่มีสาเหตุเสียหาย โบราณเขาว่า แมลงผู้ นั้นเป็นคู่กับบุพภา โบราณว่าไว้ ก็จริง ระหว่างหญิง กับชาย
ถอยไปเถอะเพคะ
มาได้เป็นมิตร ติดต่อ ไม่น่า มีข้อยกเว้น เพราะความสวย ความเด่น ของเธอนั้นเป็นจุดขาย พอจับปุ๊บสาวน้องก็ปัด หรือมือพิกัด คนตาย
พระองค์ท่าน หยุดนะเพคะ น่าเกลียดมาทางนี้
มาเป็นเมีย
ปล่อยนะเพคะ
ยกให้เพื่อนเลย
มีของ พบรักแบบไม่มีหลักมีฐาน อะไรเพคะ
ไอ้แก่นี่คือใคร ฮะ
ปู่จือ
จะถามว่าไอ้แก่นี่มันเป็นใครในรูปเนี่ย
ปู่จือเพคะ
เอารูปพ่อมาด้วยเหรอ
เขานับถือปู่ไง
มันนอกเรือนนอกบ้านไม่เปิดร้านจับใจ มาใช้ ระบอบโลกกัน
ไม่อยากสบายเหรอ
ไม่มีสมบัติผู้ดี มันนอกทางนอกที
ค่อยๆคิด
่ ฉันไม่มีของขาย
เปลี่ยนใจได้นะจ๊ะ
มาขอจับ ขอ จูบแบบไม่มีรูปมีแบบ มาขอรัก แอบแอบมาพูดเอาแบบมักง่าย อย่าเอื้อมมือมาซื้อสวัสดขอบอกตลาดนี้ไว้
เมียพ่อผม
มาเป็นเมียพี่เถิดการะเกด
ฉันไม่ยอมเลยค่ะ
กูรักสองไฟ ไม่เคยมีใครกล้าขัด
โอ้ยฉันไปเถอะนะเพคะ
เมื่อเจอผู้หญิง
พระองค์ท่าน
ปากจัดทำเป็นสะบัดเบี่ยงบาย เฮ้ยกลัวรถสองไฟ ไม่ว่าใครๆก็กลัว กูมีสิทธิ์ เกินตัวกูต้องเป็นผัวคนง่าย กูยอมระยำปรำดัก ขี้เกียจจะอภิปราย
อ้า
บอกให้มาเป็นเมียนะ
ว
ยอมเถอะ
เฮ้
ไปไหนฮะ
ไม่เป็นไรยังไงก็โดนยังไงก็ไม่รอด
ท่านผู้ชมที่เคารพ
ชีวิตจะได้สบายขึ้นเป็นเมียเจ้า
ราชบุตรสองไฟ
ทำไม ฮะจะเอาได้เหรอ
เขาจะรู้หรือไม่ว่าผู้หญิงที่เขาปลุกปล้ำอยู่ตอนนี้
อย่าให้รอดบาบาทอย่าให้รอด
เป็นพี่
เฮ้ย
ตาม
สาว
ช่วยด้วย
อ้าวเอ๊